กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ โลกเชิงเงินสุขเจริญ เป็นลูกหลานทางสายเลือดแท้ๆของหลวงปู่ค่ะ นี่นางหุ่นของเรานี่นะจ๊ะ นี่จ้า ซึ่งวันนี้เลิกก็มีเรื่องจากปู่ผงมาเล่าให้ฟังค่ะ นี่ปู่ผงเนาะ ในภาพก็อายุตั้งแต่90 กว่าเข้าไปแล้วนี่นะจ๊ะ แต่ไม่ได้ ชูนิ้วสองนิ้วเนอะ นี่ <laughs> สาธุจ้ะ ปู่ผงเนี่ยเป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิด มีอาชีพค้าไม้ค้ำต้นส้ม ปู่ผงจะหอบไม้ค้ำต้นส้มไปขายแถวบางมด พอไปบางมดทีไรก็แวะไปหาหลวงปู่ที่วัดปากน้ำ ซึ่งตอนที่หลวงปู่เริ่มอาพาธ ญาติๆท่านก็ต่างส่งลูกๆตัวเอง ไปคอยช่วยอุปถาก รวมแล้วทั้งหมดก็7 คน หนึ่งในนั้นก็คือปู่ผง ซึ่งเป็นอุปถากคนสำคัญเพราะมีศักดิ์เป็นญาติผู้น้อง ของหลวงปู่ ที่ได้อุปถากรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ เป็นเวลาถึง2 ปีเต็ม สาธุจ้ะ โอ้ใครได้อุปถากไปที่หลวงปู่นี่ มีบุญมากนะ มีบารมีมาก ใครได้อยู่ในร่วมยุคของท่านนี่ มีบุญมากทีเดียว หลวงพ่อคะ ว่าไปแล้วตั้งแต่ลูกรู้จักปู่ผงมาเนี่ย ลูก หมายถึงนางหุ่นนะจ๊ะ ก็เห็นชีวิตแกลำบากมาก ลำบากตั้งแต่ยังไม่มีครอบครัว หรือแม้มีครอบครัวแล้วก็ยังลำบาก บ้านที่ปู่ผงอยู่ ลูกเนี่ย ไม่อยากให้ใครเข้าไปเลยค่ะ นี่นะ เพราะสภาพมันแย่เหลือเกิน เป็นกระต๊อบไม้เก่าๆเล็กๆ ทำให้ห้าห้องชีวิตของปู่ผง <laughs> รวมอยู่ในพื้นที่เดียวกันหมด ดูแลง่ายเนอะ คือที่กินที่นอนครัวห้องแต่งตัว อีกทั้งใต้ถุนบ้าน ก็สกปรก ยุงชุมเป็นน้ำครำ เหม็นๆ เพราะปู่ผงมีชีวิตที่ลำบากยากจน ถึงขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปากให้ปู่ผงทำบุญด้วยตัวท่านเอง นี่นะจ๊ะขนาดหลวงปู่ท่านต้องเอ่ยปาก ให้ปู่ผงทำบุญด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านเอ่ยปากนี้แปลว่าเรื่องนั้นสำคัญมากๆทีเดียวนี่นะจ๊ะ คือท่านก็ดูทั้ง อดีตทั้งปัจจุบันและอนาคตนี่ ของปู่ผง ตรงจุดนี้ปู่ผงเคยเล่าให้ลูกฟัง ถึงตอนที่หลวงปู่ได้พูดกับปู่ผงไว้ว่า ไอ้ผง มึงเอาเงินมาทำบุญสร้างโรงเรียน ปริยัติกับกู เคยให้มาทำ สร้างโรงเรียนเอาบุญกับท่านนะจ๊ะ ซึ่งปู่ผงก็ตอบท่านไปว่า ทำไมจะต้องมาเอาเงินกับผมด้วยล่ะ ดู คือท่านต้องการเหตุผล ถือว่าเป็นนักปราชญ์นะ หลวงพี่ หมายถึง หลวงปู่ของเรานะจ๊ะ ปู่ผงท่านเรียกไงนะจ๊ะหลวงพี่ก็รู้ว่าผมไม่มี ให้ไปเอากับนายห้างสวัสดิ์หรือคุณนายล้อมสิ เขาก็สร้างให้แล้ว คือให้ไปเอากับเศรษฐี หลวงปู่ก็บอกปู่ผงว่า ไอ้ผง ที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้ นี่นะ ใช้ได้แต่กอไก่ถึงหอนฮูกเลยนะเนี่ย อันนี้พอพึ่งก่อนเนี่ย
ครับผม
ไอ้ผง นี่ท่านพูดไปถึงแต่กอไก่ถึงหอนฮูกเลย
ครับผม
แต่เอาพอพึ่งตัวเดียวก่อนนะ
ครับผม
ที่มึงยากจนอยู่ทุกวันนี้ เพราะมึง ไม่มีสายสมบัติติดตัวมาเลย
โอ้
<laughs> มันถึงได้ยากจน โอ้ สายสมบัตินะจ๊ะ ถ้ามึงเอาเงินมาทำบุญกับกู25 บาทเนี่ย เท่ากับมึงจะมีสมบัติพันล้านติดตัวเชียวนะ
สา
25 บาทเนี่ยนะ ภพชาติต่อไปมึงจะไม่จนแบบนี้ นี่ ท่านชี้ขุมทรัพย์ให้แล้วนะดูสิปู่ผงจะยังไงเนาะ <laughs> นี่ท่านพูดไปถึงกอไก่ถึงหอนฮูกนะ
ครับครับ ยกตัวอย่าง
<laughs> ยกตัวอย่างเผาพึ่งปู่ผงเนาะ
ครับผม
จากนั้นปู่ผงก็เลยไม่เอะไม่อะ นี่ปู่ผงจะรวยแล้วเนาะ
ครับ
รีบไปหาเงินมา25 บาท เอามาทำบุญสร้างโรงเรียนพระ ปริยัติกับหลวงปู่
สา
สาธุ และหลวงปู่ก็บอกต่อว่าที่มึงทำบุญกับกูเนี่ยนี่นักเรียนต้องฟังนะจ๊ะ ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่
นี่นะ <laughs> กี้ว่าไงจ๊ะ
ฟังอยู่หรือเปล่า
ก่อนหน้าประโยคนี้
ที่ทำบุญกับโกเนี่ยนะ
อะไรนะจ๊ะ
ทำบุญกับโกนี่นะ
<laughs> อะไรนะจ๊ะ ที่มึงทำบุญกับกูนะ <laughs> หมายถึงหลวงปู่นะ <laughs> คำสำคัญเดียวเลยนะคำสำคัญนะจ๊ะ ถูกพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว
สา
สาธุ ต่อไปคำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ
สา
คือไม่มีคำนี้อีกเลย
ครับ
คำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ ต่อไปอีกกี่ภพกี่ชาติก็มีสายสมบัติติดตัวไป
สา
จะไม่ยากไม่จนอีก
สา
นี่คำของพระผู้ปราบมารเนี่ยจ้ะ นี่ ถ้ามึงมาทำบุญกับกูน่ะถูกพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียว นี่ทั้งนี้ก็ต้องขยายความนิดหน่อยเนี่ยนะ คือตาเนื้อเนี่ยปู่ผงก็ เห็นหลวงปู่องค์เดียว
ครับผม
นี่นะจ๊ะ เพราะยังไม่เห็น10
ครับ
<laughs> เมื่อไม่เห็น10ก็ไม่เห็นศูนย์
ครับ
นี่เนาะ เมื่อไม่เห็นศูนย์ก็ไม่เห็นพระ นี่จ้ะ ในกลางกายของท่านที่ท่านหยุดนิ่ง จะมีพระธรรมกายอย่างเงี้ย ที่ปู่ผงพลอยเข้าใจนะจ๊ะ
ครับผม
นับ อสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนทีเดียวคือนับไม่ถ้วนเลยนะจ๊ะ ที่ซ้อนอยู่ภายในกายขององค์นั่นนี่
ครับ
ทุกขุมทุกขนเลย เพราะนั้นที่เก็บเส้นผมนั่นไว้เนี่ย
ครับ
นี่นะจ๊ะแต่พระธรรมกายเอาเส้นผมไปส่องกล้องเนี่ยจะไม่เห็นนะ
อ่า
ตั้งเลนใจ
อ๋อ
นี่นะจ๊ะ
ครับผม
ที่ เห็น10แล้ว
ครับผม
และเห็นศูนย์
ครับ
ไปเรื่อยๆไงนะจ๊ะ เนี่ยแม้ปลงผมแล้วหลุดจากกายท่าน แต่นั่นยัง มีอยู่จ้ะ
โอ้
นี่เลยจ้ะ มันงั้นจะไปสู้รบปรบมือพยายามมาได้อย่างไร นี่ท่านพูดพอให้สะดุดหู ปู่ผงเท่านั้นนะจ๊ะ และฝากประโยคนี้สำหรับผู้มีบุญที่จะมาภายหลัง คือรุ่นนี้ นี่เนาะรุ่นจากปู่ผงไล่เรื่อยมาเลย แต่รุ่นนี้แล้วรุ่นต่อไปนะจ๊ะ คำว่าจนไม่ต้องพูดกันละ แต่ว่าสายสมบัติมาเชื่อมแล้วนี่ ผังยากจนก็ถูกละลายหายสูญไปเลย เชื่อมสายสมบัติให้ นี่จะท่านชี้ขุมทรัพย์เนาะ ลูกว่าเรื่องนี้มันให้ข้อคิดกับลูกมากค่ะ เพราะจริงๆหลวงปู่ท่านไม่ได้อยากได้เงินของปู่ผงเลยสักนิด เพราะท่านก็รู้อยู่ ว่าปู่ผงเป็นยังไงนะ อีกทั้งมีคนแห่ไปทำบุญกับท่านเหลือเฟือ และที่สำคัญหากหลวงปู่จะช่วยปู่ผง โดยให้เงินปู่ผงไว้ใช้ โดยไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากก็ยังได้ แต่นั้นไม่ใช่เหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปรดมหาทุกตะ นักเรียนจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
ท่านต้องใช้ความพยายามอยู่ตั้งค่อนคืนใช่ไหมจ๊ะ เทศสอน ทุกวิถีทางเลยพระบรมครูของเราเนี่ย เพื่อจะโปรดมหาทุกตะที่คิดแล้วคิดอีก ที่ ผ้าใช่ไหมจ๊ะไหนนักเรียนใครจำได้มั้ง
ผ้าผืนเดียว รับกับภรรยา
เดี๋ยวถ้าถวายแล้ว <laughs> แล้วขากลับทำไง
ในผืนนี้ต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องถาม ทดสอบ ตกลง เอาผืนไหนถวายเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์เนี่ย
ผืนที่เป็นผ้าห่มเป็นคล้ายๆเป็นสบายของพราหมณ์ครับ
สบายหัวหน้าฉันบอกผืนเดียว แต่ถ้าผืนเดียวที่ ภรรยา นุ่งห่มออกจากบ้านโอเคเนาะ แต่ต้องเหลือไว้ชิ้นหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ยืนยันแล้วเนี่ย มันก็จะเดินออกจากวัดได้ไง หัวหน้าฉันน่ะ <laughs> เนี่ย แต่ขนาดป้าสบายนั้น พูดอยู่ค่อนคืนเทศสอน คือถ้า ไม่โปรดนี่นะจ๊ะคือถ้าถอดใจแล้ว ก็ยังจนอย่างนั้นตลอด พราหมณ์นั่นก็คงจนตลอดชาติ แต่ไม่สัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมครูเราจะโปรดเพราะฉะนั้นท่านก็เทศสอนไป จนกระทั่งใจของพราหมณ์นั้นหลุดออกจาก ความกังวล คือตอนแรกก็หลุดจากความหวงแหนอยู่แล้ว หรือจะกังวลเอ๊ะเราจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมจ๊ะแล้วภรรยาจะออกจากบ้านได้หรือ พูดไปจนกระทั่งใจนี่เกลี้ยง ใสสะอาดบริสุทธิ์จึงถวายได้และถึงได้กล่าวคำว่า
ชิตังเม
ชีตังเมยานิโน หากหลวงปู่จะช่วยปู่ผงโดยให้เงินปู่ผง ไว้ใช้โดยไม่ต้องมีชีวิตที่ลำบากก็ยังได้ แต่ถ้าหากใช้วิธีนี้ชาติหน้าปู่ผงก็ยังลำบาก ยากจนอยู่อีกค่ะ เพราะไม่ได้ไปลื้อผัง กลายเป็นมหาทานบารมีของผู้ให้ แต่เหตุนี้หลวงปู่ท่านจึงคิดช่วยปู่ผง โดยบอกให้ปู่ผงทำบุญ ทั้งที่เงิน25 บาทมันมากสำหรับปู่ผงเหลือเกิน แต่ท่านก็ยังให้ปู่ผงทำ เพื่อไม่ให้ปู่ผงต้องเกิดมาจนอีกชาติหน้า จากเรื่องนี้จะเห็นว่าจะแก้ผังจนได้นั้น ต้องทำบุญเท่านั้นถึงจะแก้ได้
สา
นี่นะจ๊ะนี่เป็น เรื่องที่สำคัญเลยเพราะผังจนนี่เราไปหามาเอง ตอนอดีตที่เราเป็นคนเคยรวย ใช่ไหมจ๊ะ นี่นะแล้วเราก็ ประมาททำในชีวิตด้วยความประมาท ไม่ทำทาน มีความตระหนี่หวงแหนทรัพย์ มัวแต่เอาทรัพย์ไปถล่มทลาย นี่นะจ๊ะ จากเรื่องนี้จะเห็นว่าจะแก้ผังจนได้นะต้องทำบุญเท่านั้นจึงจะแก้ได้ พอเราตระหนี่เข้าเราเท่ากับเรา ไป